สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาเก็บล้างเมล็ดพันธุ์ของมะอึกนะครับ มะอึกเมื่อผลเขาสุกแก่แล้วก็คือจะออกเป็นลูกสีเหลืองๆนะครับ ตอนที่เราถ่ายวิดีโอแม่ก็ได้ตำผลมะอึกแตกไปแล้วนะครับ เราตำแค่พอแตกนะครับ จากนั้นก็จะนำมาล้างเอาเมล็ด ออกจาก เปลือกนะครับ เนี่ยก็จะค่อยๆแงะขยำ เอาเมล็ดออกมานะครับ เมื่อได้เมล็ดออกมาแล้ว เราก็จะนำมาริน เอาเศษที่เป็นเนื้อ หรือว่าเป็นเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์ เมล็ดที่ไม่สมบูรณ์เขาก็จะลอยขึ้นนะครับ เราก็จะปล่อยให้เขาลงไปกับน้ำเลยนะฮะ เมล็ดที่สมบูรณ์เขาก็จะมีน้ำหนักนะครับ เราก็จะ
Keren ini
ริน เพื่อคัดแยกเมล็ดที่สมบูรณ์กับไม่สมบูรณ์ออกหลายๆรอบนะครับ เมล็ดที่ไม่สมบูรณ์เขาจะลอยออกไปนะฮะ จากนั้นเราก็จะเปลี่ยนใส่เป็น ตะแกรงเนี่ยฮะ ก็จะมีตาที่ถี่ๆเลยนะครับ ก็คือขนาดตาจะเล็กกว่าขนาดของเมล็ดนะครับ ขั้นตอนเมื่อกี้คือแม่บีบน้ำยาล้างจาน ใส่นะครับ แล้วก็ล้าง การล้างด้วยด้วยน้ำยาล้างจานเราก็จะไม่ล้าง เกิน สามสิบ วินาทีนะฮะ จากนั้นเราก็จะล้างน้ำสะอาดออกให้สะอาดที่สุดเลยนะฮะ จากนั้นเราก็จะนำมาเทใส่กะละมังนะฮะ เพื่อที่จะคัดแยก ส่วนที่เป็นเนื้อแล้วก็เป็นส่วนที่เป็นเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์ออกอีกนะฮะ หลังจากที่เราล้างด้วยน้ำยาล้างจานก็จะมีนี่ฮะ ก็จะมีเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์หรือว่าเป็นเศษ เราก็จะ ริน ออกมาอีกนะฮะ หลายๆรอบนะครับ เพื่อที่จะให้ได้เมล็ดที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ตอนที่อัดวิดีโอก็จะมีเสียงฝนตกด้วยนะครับ จากนั้นก็จะนำ เทใส่ตะแกรงคืนนะครับ เพื่อที่จะให้เขาสะเด็ดน้ำนะครับ อันนี้ก็คือ การล้างนี่เสร็จแล้วนะฮะ เทคนิควิธีการแต่ละ คนแต่ละท่านก็ แล้วแต่วัสดุที่เรามีด้วยนะครับ เทคนิควิธีการอาจจะแตกต่างกันได้นะครับ ไม่เป็นไรนะฮะ อันนี้ก็จะนำมาใส่ถาดนะครับ เราก็จะเกลี่ยเกลี่ยให้บางๆนะครับ เพื่อให้เมล็ดเขาแห้ง เร็วที่สุดนะครับ เราจะใช้พัดลมในการช่วยเป่าก็ได้นะครับผม